จะซื้อของเปย์ผู้ค่ะ
ขอจัดใหญ่กันนิดนึง มันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย บอกเลยว่ามีชิ้นใหญ่มากกว่านี้อีก คือเมื่อกี้เนี้ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Station นะคะ วันนี้เราจะมา vlog กันค่ะ อาจจะไม่ได้เป็น vlog ที่แบบจบเลยภายใน 1 วัน เนื่องจากว่าเราก็จะมีแผนการต่างๆ เพราะว่าชีเนี่ยจะซื้อของเปย์ผู้ค่ะ เป็นผู้ชายที่มีความสำคัญกับชีวิตที่มากจริงๆ ก็คือเป็นเจ้ากรรมนายเวรทั้งเพื่อนทั้งพี่ชายทั้งเจ้านายทั้งเพื่อนร่วมงาน คือเป็นทุกอย่างเลยนะคะ ซึ่งใกล้จะวันเกิดพี่ชายชีแล้วของทั้งหมดที่ชีจะซื้อเนี่ยก็จะมีประมาณ 5 อย่าง แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปลุยกันที่อย่างแรกก่อนเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะชีก็ใช้เป็นครีม blush นะคะอาชิตาแพ็กเกจใหม่ของอาชิตา Perfect Cheek เลยนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นกล่อง อันนี้คือด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแนวนอน cute ปะ บีบลงไปใส่ อันนี้จะเป็น puff cushion นะคะ ช่วงนี้ชีชอบใช้คู่กับ puff cushion นะคะ เราก็จะค่อยๆ แตะลงไปที่หน้าแก้มนะคะ แนบกับรองพื้นได้ดี แต่ว่าถ้าเกิดใครจะใช้กับมือ หรือว่าจะใช้คู่กับแปรงก็ได้เหมือนกันนะคะ สีแก้มก็จะคือแบบมีความติดทนมากๆ ซึ่งตอนนี้ก็คือต้องพูดเสียงเบานิดนึง เพราะไม่รู้ว่านางจะได้ยินไหม เพราะห้องติดกันนะคะ ก็จะเขียนคิ้วเลยนะคะ นี่จะเป็นกล่องด้านหลังนะคะ แล้วก็กล่องด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ น่ารักมาก จะมี 2 สีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มี limited edition 1 สีนะคะ ซึ่งวันนี้ชีจะใช้เป็นสีน้ำตาลเทานะคะ ไม่เอาไม่เอาวันนี้เปลี่ยนใจเป็นแบบสีน้ำตาลกลางดีกว่า เพราะว่าอยากได้คิ้ว soft คนผมสีเข้มเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ที่เขียนคิ้วสีเข้มนะ ใช้ที่เขียนคิ้วสีอ่อนได้นะ อันนี้เดี๋ยวชีจะลองทำให้ดู มันก็จะดูมีความแบบหน้า soft ละมุนลงมานิดนึงนะคะ จากปกติที่ใช้สีเข้มแล้วมันก็จะเข้มไปเลย ชีขออนุญาตแต่งหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวออกจากบ้านกัน จะได้ไม่เสียเวลา
มาถึงห้างกันแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยชีมาอีเวนต์ของ Maison Margiela เลยนะคะ ซึ่งชีอะได้ของตัวเองกลับไปแล้วหนึ่งแต่ว่าก็คือคิดว่าน้ำหอมมันดูแบบหอมดีก็เลยคิดว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้พี่เอิร์ธไปเลยก็คือน้ำหอมก็เลยจะซื้อให้พี่เป็นอันแรกค่ะชีเลือกเป็นกลิ่นนี้ไปนะคะ จะเป็นกลิ่น Jazz Club เนาะซึ่งมันหอมมากทุกคนเป็น ได้ค่ะขอบคุณค่ะ เขาก็แบบสามารถปริ้นรูปออกมา แล้วก็จะใส่แบบขวดน้ำหอมเข้าไป ซึ่งแบบชีไม่รู้ว่าพี่ชอบหรือเปล่าปกติคือแบบไม่ค่อยเลือกน้ำหอมให้ใครนะคะ แต่รู้สึกว่าอยากทำให้น่ารักอ่ะก็ก่อนจะไปซื้อเลโก้ให้พี่นะคะ ก็ขอแวะช็อปของให้ตัวเองนิดนึง อันนี้กำลังรอคิวอยู่หน้า Celine นะคะ ก่อนจะให้คนอื่นเราก็ต้องให้ตัวเองก่อนนะคะ นี่ได้ของจาก Celine มาแล้ว ซึ่งเขาบอกว่าเป็นถุงแบบคริสต์มาสด้วยนะคะ เป็นวันแรกที่เขาให้ถุงอันนี้เลย ต่อไปนะคะ เราก็จะไปหาของขวัญชิ้นที่ 2 ให้พี่นะคะ ก็คือร้านเลโก้ค่ะ ตอนนี้คือรีบมาก เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยก็คือมีนัดกับพี่เอิร์ธเนี่ยแหละค่ะ คุยงานนะคะ ก็จะเป็นธุรกิจอย่างที่ 2 ของเราด้วย ถึงแล้วนะคะ ดินแดนเลโก้ ซึ่งเขาชอบเลโก้มากเลยนะคะ มีเรื่องเศร้าอ่ะก็คือชีอยากได้เซตหนึ่งของแฮร์รี่พอตเตอร์มากที่เป็นนกอ่ะแต่มันหมดก็คือเหลือแต่เซตนี้ เขาบอกว่าที่สาขาเมกะบางนาก็ไม่มีแล้วอ่ะ เอาอันนี้ก็ได้แต่ชีมาเจออันนี้ซึ่งอันนี้ก็น่ารักนะคะพี่ชีก็บ้า Star Wars เหมือนกันซึ่งเขาบอกมันน่าจะออกมาช่วงแบบคริสต์มาสเห็นป่ะว่ามันมีแบบแสงแสงตรงนี้นะคะน้ำแข็งอะไรเงี้ยเอาอันนี้ไปด้วยละกันอีกอันหนึ่งเป็น2ชุด ต่อไปนะคะก็จะไปดูอีกร้านหนึ่ง โอ้โหแล้วก็คือใส่ส้นอะ ไม่ไหว อีกร้านหนึ่งที่เราจะไปกันนะคะก็คือ iStudio นะคะคิดว่าน่าจะซื้อเป็นรุ่น MacBook Air 13 นะคะคิดว่าคอมเนี่ยชีอาจจะให้พี่เอิร์ธไปเลยนะคะถ้าให้เลยเขาก็จะได้ใช้ก่อนอาจจะให้วันนี้เลยเย็นวันนี้เลยนะคะแล้วทุกคนดูวันนี้ชี shading จมูกแบบ แรงมากนี่ค่ะถึงแล้วนะคะซึ่งคุณเอิร์ธอยากได้รุ่น MacBook Air นะคะสี Steel Grey สวยงามก็จะได้ของขวัญให้พี่เอิร์ธไปทั้งหมด3ชิ้นแล้วนะคะก็จะมี MacBook Air นะคะแล้วน้ำหอมนะคะแล้วก็เลโก้2ชุดนะคะซึ่งยังไม่หมดเท่านี้หรอกคือปีนี้นะคะขอจัดใหญ่กันนิดนึงเนื่องจากว่าพี่เอิร์ธเนี่ยชอบสบประมาทชีว่าชีเป็นคนแบบไม่มีอารมณ์ในการเลือกของขวัญอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วทุกปีชีตั้งใจมากปีที่แล้วจริงๆชีก็ถ่ายคลิปมานะทุกคนแต่แบบเหมือนชียังไม่กล้าลงเพราะว่าเป็นของที่แบบมีมูลค่าสูงมากเฉียดล้านค่ะก็เลยแบบไม่ได้ลงแต่ปีนี้ก็เป็นของปะปายไปนะคะคิดว่าพี่เอิร์ธน่าจะชอบนะของทุกอย่างที่เลือกมามีอย่างเดียวที่แบบชียืนคิดนานมากก็คือน้ำหอมเขารู้สึกว่าน้ำหอมบางทีมันเป็นเรื่องของแบบรสนิยมนิดนึงซึ่งชีก็ไม่แน่ใจว่าพี่เอิร์ธจะชอบไหมแต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่เราชอบแล้วกันเนาะเราก็เลยเลือกให้เขานะคะทั้งหมดตรงนี้เนี่ยยังไม่ใช่ของขวัญชิ้นใหญ่นะคะบอกเลยว่ามีชิ้นใหญ่มากกว่านี้อีกเดี๋ยวหลังจากนี้ชีจะไปเจอพี่เอิร์ธก่อนเพื่อคุยเรื่อง business เล็กๆของเรานะคะที่ฝากติดตามด้วยคิดว่าปีหน้าก็น่าจะได้เห็นกันเจอคุณเอิร์ธแล้วนะคะเราจะเอาไป Happy Birthday กันในHappy Birthday นะจ๊ะ
Thank you thank you thank you เอาไว้ใช้ทำงานนี่แหละ ไม่ได้ใช้ทำอะไร
ซื้อให้หนูคืนด้วยชอบปะ
ชอบชอบชอบ
เรารู้แล้วหรอว่าคืออะไร เอานะ
MacBook Air
ชิ้นที่สองบอกให้เลยแล้วกันแฮร์รี่พอตเตอร์หมด
ถามว่าเมกาบางนาไหม
ถามเขาบอกหมด
แล้วจะเข้าไหม
ไม่ได้ถาม
บางทีมันลงจองได้นะ
ช่วงนี้ก็ไม่ต้องซื้อเลโก้ถ้าจะซื้ออะไรก็ถามหนูก่อน
เช็คแล้วเช็คที่บ้านหรือยังว่ามีหรือยัง
ของที่ซื้อมานะไม่มีเพราะว่าเขาบอกว่าของเพิ่งมาสั่งแล้วปะเนี่ยเฮ้ยก็ปล่อยขายต่อในทีเลยละกันทั้งนั้นน่ะถ้าเกิดคุณเออได้นี่แล้วอะฝากติดตามธุรกิจของเราสองคนไปวันนี้ไปคุยมาเป็นไงบ้าง
เออ ฝากติดตามของใหม่ๆของอาชิต้าปีหน้าด้วยนะครับ
มี2อย่างก็คือมีธุรกิจใหม่ของอาชิตาแล้วก็ธุรกิจล่าสุดจุดจุดจุด by อาชิตาได้ป่ะ
แต่ถ้าใครเคยมาแถวนี้ก็อาจจะเห็นบรรยากาศแล้วก็จะรู้ว่ามันคืออะไร เพราะมันเป็นแหล่งที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะเดาดูว่าคืออะไร
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็คือแยกกับคุณเอิร์ธแล้วนะคะ ซึ่งคุณเอิร์ธอะเข้าใจว่าของขวัญจะหมดเท่านี้ แต่ความจริงแล้วอะ เราจะมาซื้อต่อค่ะ ไปต่อค่ะ ก็จะมาช็อปที่เอ็มคอเทียเลยนะคะให้คุณเอิร์ธดูเล่นๆ Celine หรือเปล่า หรือจะเป็น Saint Laurent นะคะ หรือจะเป็น Balenciaga เมื่อกี้นี้นะคะ ที่ตอนที่เจอเพียวใช่ปะชิเอาน้ำหอม tester ให้เขาดมว่ากลิ่นนี้เป็นไงหอมไหมชิไปงานอีเวนต์มาเมื่อเช้าอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบเออก็หอมนะ แต่ก็เหมือนพูดไปอย่างนั้นอย่างนั้น ก็เลยไม่รู้ว่าชอบจริงหรือไม่ชอบจริงนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันวันเกิดเลย ซึ่งน่าจะเป็นของขวัญที่ชีน่าจะตื่นเต้นที่สุดว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบนะจึดึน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 ถึงแล้วเราจะมาซื้อลำโพงนะคะ Devialet นะคะ ให้เป็นวันเกิดของคุณเอิร์ธจริงๆเราชีอยากได้เองนะอันนี้ไม่ได้โกงนะพูดจริงๆไปค่ะ
Help me to understand now. Come near to me.
ชีกำลังแบบลังเลมากว่าจะเอาสีขาวทองหรือว่าสีดำดี คือจริงๆอะชอบสีขาวแต่กลัวใช้สีขาวไปนานๆแล้วมันจะเหลืองมันจะแบบสกปรกอะไรเงี้ย เอาละค่ะ น้องมาแล้วค่ะ นี่อันนี้คือรีโมทเหรอคะ ประทับใจมากค่ะ Devialet ก็คือพี่เขาต้องมาส่งนะคะ คุณเอิร์ธเนี่ยคุณเอิร์ธต้องเข็นมา คุณต้นแบกเลย ก็คือว่าชีอะไม่รู้ว่าการซื้อลำโพง Devialet อะคือพี่เขาอะจะเข็นมาส่งถึงรถเลย เพราะชีไม่รู้ว่ามันมีน้ำหนักที่หนักคราวนี้เนี่ยชีก็แบบเกรงใจใช่ไหมก็เลยบอกว่าพี่ขอลองถือได้ไหมปรากฏว่ามันหนัก 12 กิโล ซึ่งก็แบกยากอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้พี่เขาก็อาสาเข็นมาให้ก็คือแบบเกรงใจมากเอาจริงๆไม่รู้เลยว่าการซื้อลำโพงคือพี่เขาก็จะช่วยเข็นด้วยเราก็นึกว่าแบบลำโพงมันจะแบบไม่หนักอะไรแบบนี้เนาะเอาจริงวันนี้เนี่ยทำตัวเหมือนคนรวยช้อปปิ้งเยอะแยะไปหมด แต่มีของตัวเองอย่างเดียวก็คือที่คาดผมนอกนั้นอะของคนอื่นหมดเลย วันนี้นะคะก็มาถ่ายคลิปนะคะกับพี่บรมวีนะคะเนี่ยแหละเจ้าของวันเกิด <laughs> ถ่ายคลิปไม่อยู่ ก็คือเดี๋ยวต่อไปอะจะไปไหนคะคุณเอิร์ธ
จะไปซื้อเครื่องเล่นแผ่นเสียงจะไปซื้อเอง
อ่ะก็เดี๋ยวซื้อให้วันเกิดค่ะ
ไม่ต้องตามไป
ไปด้วยก็ซื้อให้วันเกิดนี่ไง
เป็นแสนนะ
อ่ะรอไม่ไปละ ถ้าหนูชอบก็ได้ ถ้าหนูไม่ชอบก็ไม่เอาเอ้า
สอบถามหน่อยครับว่าที่ร้านมี Turntable Torrent PD 201 กับ 202ไหมครับ พอดีอยากเข้าไปดูครับ อ๋อ แต่ว่าตัวโชว์ก็คือมีแค่ตัว 201
สรุปว่ามีปะ
มี
ว้าวคุณเอิร์ธเขาได้นะคะเนี่ย ไปไป อร่อยนะคะพี่ตัวนี้
อันนี้22,500ถูกไหมฮะ ประเด็นคือเอิร์ธอยากจะเริ่มตัดชุดใหญ่
ที่ผมต่อนี่คือแอมป์ตัวใหญ่เลยนะเนี่ย70 วัตต์ channel นะตัวเนี้ย
ของอะไรฮะ
มาลัช
เอาใหญ่แล้วค่ะทุกคนก็คือว่าประเด็นคือพี่เอิร์ธอะเขาอยากซื้อลำโพงวันนี้ด้วย แล้วคือเขาไม่รู้ว่าเราอะซื้อลำโพงให้เขาไปแล้วชีก็เลยไม่รู้ว่าชีอะจะบอกเขายังไงดีว่าแบบพี่เอิร์ธไม่ต้องซื้อนะ ยังไงดีอะทุกคน
ผมซื้อมายังมีคอลเลคชันเลยนะตอนแรกผมนึกว่าดำด้วยซ้ำดูดิชมพูโอ้โหหวานแหววเล่นเลยพี่เล่นเลยได้หมดเราจะโยกหรือไม่โยกก็ได้แล้วแต่เราวางเลยแต่เราวาง
คือแต่ก่อนเล่น turntable แบบผ่าน Bluetooth speaker มันก็ได้แค่นั้นในอนาคตเอิร์ธคิดอยู่แล้วว่าจะขยับมีแอมป์มีลำโพงเสียงมันจะดีกว่า แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวถ้าหนูซื้อเครื่องนั้นให้เดี๋ยวก็จะดำเนินการแอมป์กับลำโพงของเอิร์ธเอง แต่คุยกับลูกค้าลูกค้าโทรเข้าละ ไม่เอิร์ธมาวันเนี้ย turntable เนี่ยเอิร์ธไม่ได้ซื้ออย่างเดียวแน่นอนจะจัดชุดลำโพงจัดชุดแอมป์แน่นอน
ก็ค่อยมาซื้อวันหลัง
ไม่ได้เพราะว่าเครื่องเล่นแบบนี้มันต่อกับ Bluetooth speaker ไม่ได้มันต้องต่อกับแอมป์ แล้วก็ลำโพง stun จ้ะ
คืออยากรู้ว่าเราเป็นอะไรเราต้องอยากซื้อวันเนี้ย
ไม่ก็จะซื้อเองอยู่แล้วแต่หนูดันตามมาไง
รอไม่ได้เลย
อยากจะตามมาซื้อไง
คือต้องซื้อวันนี้ซื้อแค่ได้เล่นแผ่นเสียง turntable ก่อนได้ไหม
จะกลับบ้านให้ไหม
ไม่ใช่อย่าเพิ่งกดผิด
ไม่ใช่หนูต้องการอะไรก็ซื้อไปมันก็แค่ได้แต่ข้างโชว์หนู
ไม่ใช่มันต้องใช้กับอะไรอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดปิด
ไม่เถียงกันอย่างนี้คนเขาไม่เข้าใจ
คนเขาเข้าใจเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าก่อนหน้านี้หนูซื้ออะไรให้พี่เอิร์ธ
ซื้ออะไรให้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ turntable มันไม่เกี่ยว
ไปดูที่บ้านก่อนถ้างั้นนะเอาละปิดละ คือมันยังไม่ถึงวันเกิดไงแล้วคุณเอิร์ธ
โอ้ย
คนอะไรมาถามของขวัญ
ยอมรับมาเลยก็จะได้ซื้อเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่มันใช้ด้วยกันได้
วอลแวร์มา2 วันแล้วนะเราอะ
ก็จะซื้อเครื่องเล่นแผ่นเสียงได้จับชุดเครื่องเสียงทูซื้อให้อันไหนบอกมา เป็นต้นขำแล้ว
คุณต้นรู้ถามคุณต้นเนี่ย
ไปดูเมื่อวานแล้วอันเนี้ยหนัก14 โล
ก็ของที่มัน12มันไม่ใช่14ไงวอลแวร์อะ
จะได้เอาไปใช้ในงานอีเวนต์ด้วย
จะยกไปยังไง12 โล
มันยกได้ก็ขึ้นรถไป
โอ้ยคุณต้นขายหลุดพอดี
หรือไม่งั้นหนูแอบไปกระซิบกับพี่เขาเองดีไหมแล้วเปิดรูปให้เขาดูรุ่นนี้เดี๋ยวเขาเช็คสเปคได้
ได้
นี่โทรมาทวงแล้ว
โอเค ไปต้องไปฉีดวัคซีน
นะครับเดี๋ยวก่อนนี่เรามาอะไรก่อน
พยาบาลโทรตามให้มาฉีดวัคซีน ซึ่งแบบวันนี้คือยุ่งมากทุกคนเนี่ยถ่ายเริ่มตั้งแต่8 โมงกันตอนนี้ก็คือ2 โมงก็ต้องมาฉีดวัคซีนเสร็จแล้วก็ต้องกลับไปทำงานต่ออีกมาฉีดโมเดอร์นาเข็ม2นะคะวันพรุ่งนี้ก็มีงานอีกก็ต้องลุ้นเอาถ้าตุบอ่ะก็เรื่องใหญ่นะตุบไม่ได้นะ
กระโดบชานมสู้
เขาไม่ให้กินชากาแฟ
เอาจริงเหรอ
เออโอเค ไปแล้วพี่เขารอแล้ว
ขอบคุณค่ะ คือเมื่อกี้เนี้ย เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นระหว่างนั่งพักก็คือว่าคนข้างหลังชี้อ่ะหลังจากที่เขาฉีดวัคซีน5นาทีอ่ะแล้วเขาก็เป็นลมไปเลยนางพยาบาลก็เลยพาตัว ไปไหนไม่
ปฐมพยาบาล
คุณเอิร์ธอยู่จะปลอดภัยปะเนี่ย
หน้าเราสีออกแล้วนี่
สีแก้มสวยปะ สีใหม่ Archita Perfect Cheek สีพีชนะคะเอาจริงๆตอนแรกอะตอนที่หนูทาหนูไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้แล้วเหมือนพอทิ้งไปเรื่อยๆอะมันเรื่อยๆมันเรื่อยๆสวยขึ้นน่าทุกคนสีนี้น่ารักมากมันเป็นสีแบบพีช
ไปไหนต่อสรุป
ก็ไปซื้อนั่นแหละสตบ turntable อะไรนั่นน่ะตอนแรกบอกจะเอาแค่เลโก้
อาสาเองนี่ เป็นคนอาสาเองนี่
ร่วมมากเวอร์ไปถามอโนเลียโนรู้ทุกอย่างอโนเลียของขวัญเรามาแล้วทุกอันที่จะบอกให้ทุกปีปีที่แล้วก็ลมมาแล้วเลียมาแล้วเรียบร้อยเจิมก่อน ไปกระเป๋าตังค์ไม่ได้เอาลงมาด้วยเนี่ยเอาไปหยิบให้ปะไปหยิบให้
จะมาหงุดหงิดทำไมจะซื้อเองอยู่แล้วก็อาสาเองว่าจะซื้อให้
เราอยากได้แววตามหนอตอนกลางคืนมีไลน์มาบอกว่าโอ๊ยมันใช้ได้แล้วนะชี้นู่นนี่นั่นก็อยากได้แหละอยากได้คืออยากได้แค่นั้นแหละเขาก็ได้เป็นเครื่องอันนี้ไปนะคะราคา 26,800 เราเนี่ยไม่ได้อยากได้แค่เลโก้จริงๆด้วย
ก็ซื้อให้เองนี่ก็มาบ่นทำไม
นี่โอนแล้วเรียบร้อย เปิดแล้วหนึ่ง
ครับ
unbox ของขวัญวันเกิดไปเลยค่ะ
โอเคนะพี่ปิดนะ
ปิดได้เลย
ป๊าคุณต้นเขาเอาของขวัญพี่เอิร์ธไปไว้ไหน อยู่ตรงนั้นเหรอคุณเอิร์ธเขาเห็นแล้วปะเนี่ย มันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยป๊า
ลำโพงอ่ะ
ไม่ใช่ป๊าไม่รู้หรอว่าอันนี้คืออะไรอาโนรู้ว่า โอ้ยเหนื่อย จริงๆเราชีซื้อมา2อันนะคะ2ตัวแต่ว่าเปิดให้ทุกคนดูตัวเดียวก่อนแล้วกันเฮ้ย ป้า มันเป็นกำมะหยี่อ่ะป้าลองจับดิมันไม่ใช่เป็นเนื้อเหมือนที่เราเคยมีอ่ะเฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันเป็นกำมะหยี่มาถึงวันเกิดของคุณเอิร์ธแล้วนะคะวันนี้เราก็มาทานข้าวกันคุณเอิร์ธเขากลัวว่าทางร้านจะ happy birthday ให้ เจอแน่
ไม่มีใช่ปะแล้วเจ้าของร้านเขาก็ดูใจดี friendly ด้วยนะเกิดเขามา
เจอแน่ happy birthday มีควันไฟต่างๆป้ากลับมาแค่เห็นก็อิ่มแล้ว หนูไม่ได้แจ๋วเหมือนเลยหรอ เยอะมาก Birthday Happy birthday to you Thank you เป่าดิเป่า
อุตส่าห์บอกว่าไม่เอา
หนูไม่ได้บอกเขาจริงๆเขามาให้เองมันเป็นธรรมเนียมของฝรั่งเราก็ต้องเอามาให้รอบที่แล้วเขาก็เอามาให้ชี้
น่ารัก
เชียร์อะไรแบบว่า <laughs> เจริญรุ่งเรือง
ไม่ต้องหรอก
ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งหันมามีหลายอย่างขอว่า
ทำไมเยอะขนาดนี้ มีอีกนะจ๊ะ
ปล่อยอโนมาดูแป๊บนึง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยทำไมมันยิ่งใหญ่จังเลยปีนี้อโนมีส่วนร่วมอโนช่วยป๊าป๊าเร็ว
1 2 3 4 5 6
หนูให้ทั้งหมด 7 อย่าง แต่ว่าขาด MacBook ที่ให้พี่เอิร์ธไปแล้ว โอเค turn around Happy birthday to you.
อันนี้คือนี่ด้วยมีตัวสะสม
ชื่ออะไร
เฮ้ยนี่คืออะไรก่อน
ไม่ตื่นเต้น
โอ้
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่คืออะไร
ทอมแอนเจอรี่
เย้ อโรเย่
เย้
เอออ่ะโชว์อ่ะชุดนี้ เออ นี้ดี
ชอบสุด อันนี้ชอบ นี่ไงที่เขาบอกว่าอันเนี้ยเพิ่งมี
เป็น Festival Advent Calendar ทุกปีจะออกแบบ Limited ทุกปี
อ๋ออันนี้ Advent Calendar
อะไร
อันนี้ที่กระซิบกับพี่บรมวีตอนนั้นว่าชี้ไปงานอีเวนต์
อ๋อ
และกลิ่นเนี้ยชี้ว่าเพียรชอบ ลองดมเลย อันเนี้ยน่าจะลุ้นสุดว่าเพียรชอบไหม
เมซิก้า
Jazz Club
อยู่
เออเขาพิมพ์รูปให้ด้วยเนาะเลือกรูปอย่างกะ
อ้าว อะไรวะอโนลุ้นเหรอปามาก็ลุ้นปามาก็ลุ้น
โอ้เอ้ยนี่น่ารักโอ้นี่ชอบเลย
พี่โพสมาร่วมงานด้วย
ชายคนโปรดป้า ลูกชายคนโปรดป้าฟันหล่อด้วย
ตอนนี้เป็นหัวหน้าของน้องอโน เครื่องเสียง
ฟันชม
นี่อย่าบอกว่ามันเลอะน้ำลายอโนจริงๆเนี่ย
แล้วแต่
It's alive yes
คืออะไรก่อน
อ่ะ
ไม่เคยรู้จักมักจีบหรอ
แล้วก็ตัวสายปลั๊กอยู่นู่น
อืม
ตอนแรกกะจะซื้อสีดำอยู่ แต่รู้ว่าเพียร์ไม่ชอบสีดำ
เออ สีดำครับ
รู้ว่าเพียร์ไม่ชอบสีดำ
สีดำครับ รู้ได้ไงไม่ชอบสีดำ
สวยนะสีขาวสวย
สีขาวสวย
เพียร์ anti สีดำใส่
ไม่ใช่ครับหนูนี่คือไม่ได้รู้
เออ ชม มันดูแล้วสะอาดแล้วแต่คนนะแล้วแต่คน
ของทุกอย่างหนูไม่ได้เพิ่งซื้อไม่มีนะจ๊ะ สั่งค่ะเป็นเดือน
เออเด็ดให้ด้วยใจเว้ยเยอะ มาก
นี่น้องใส่สีเดียวกับชีด้วย
โอ้โหสวยนะเนี่ย
อาโนเลียจบเลยนะ
อโนห้ามเด็ดขาดโอ้แล้วดูท่าอโนดิ
เลียจบเลย
ท่าคืออย่างนั้นไปอีกอันนึง อยากเห็นอีกอันนึงแล้ว
อ๋อ เรียบร้อย
นี่ตัวเชอรี่เหรอสีเทาอ่ะ
ใช่
ชอบไหม
โอ้ชอบมากครับปลื้มมากครับ
ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ของหนูเองทั้งหมด
เบิกตู้ใหม่
นี่อันสุดท้ายซองแดงอะซองแดงให้เพียรให้ปลาหมาคนละครึ่งแบ่งไว้แล้ว
ซึ่งก็เยอะด้วย <laughs> ขอไม่บอกจำนวน
เป็นธรรมเนียมวันเกิดเราเราต้องให้ปลาหมา
ขอบคุณครับขอให้
อ้าวโอเคขอให้
ลูกเจริญรุ่งเรืองอันนี้ก็
ลูกเจริญเจริญเจริญ
ป๊าป๊ามาม่าก็ให้กลับไป เจริญรุ่งเรืองคิดการอะไรก็ให้สมหวัง
โอเค
ขอบคุณครับ
แล้วก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ปีหน้าเป็นปีที่ดีแล้ว
ขอบคุณครับ
เป็นปีที่ดี
นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับ
โอ้โอ้โอ้
รู้เรื่องอะไรหรือเปล่า
ขอให้ได้พบคนที่ดีกันแล้วกัน
อันนี้ต้องออก อันนี้ต้องออก
อันนี้ออกเลยออกเลย
ขอบคุณน้องสาวมากซื้อของให้เยอะขนาดนี้ลำโพงน่าจะถูกใจอ่ะป้าถ่ายลำโพง
เอ้ย
เพราะว่า
อะไรถูกใจที่สุด
ชอบฟังเพลงอยู่แล้ว
Happy birthday to you
ขอบคุณคร
ให้
ับ
ขอให้มีความสุข
ปีหน้าธุรกิจเราปังๆธุรกิจสีส้มปังๆบ๊ายบายค่ะทุกคน
ปัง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 